เต้นให้ครบสี่ทิศเลยนะคะ เมื่อกี้มี8 4 8 4ทิศ เริ่มขาขวานะคะ1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 8ที่2เริ่มขาขวา1และ2และ3และ4ตวัด5และ6 7และ8 8ที่3 1และ2 3แตะ4 5 6 7และ8 8ที่4หันหลังกลับนะคะ1และ2แล้วหันหลังกลับอีกรอบหนึ่ง3และ4ตวัดมือข้ามเอวนะคะ5และ6และ7และ8แล้วเริ่มเซตทางทิศนี้นะคะ1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1และ2และ3และ4 5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5 6 7และ8 1และ2 3และ4 5 5และ6และ7และ8 1และ2ด้านหลังนะคะ3และ4 5และ6 7และ8 1และ2และ3และ4 5และ6 7และ8 1และ2 3แตะ4 5 6 7และ8 8ที่4หันหลังกลับ1และ หันนะ1 1และ2 3และ4 5และ6และ7และ8 8ที่4 8ที่1ไหม1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1และ2และ3และ4 5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5 6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6และ7และ8จบสี่ทิศ ดูเพลงของอาจารย์นิรันดร์ประกอบนะคะ เราจะเข้าใจยิ่งขึ้น ถ้าอาจจะผิดเพี้ยนนิดหน่อย